สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ไฟพามาชมบอนสีนอกตู้แล้วก็ในตู้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะมีอะไรกันบ้างนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเป็นดงฮกหลงนะคะ แม่ฝ้ายเอามาปลูกเลี้ยงไว้ แต่ก็มีทั้งอันที่ไม่ใช่ฮกหลงก็มีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เอามาปลูกแล้วมันรวมกันพอดีนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ อันนี้นารายณ์เรืองภพค่ะเขาจะเป็นจุดๆเนี่ยค่ะ สวยเหมือนกันนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะเขาจะไม่มีเส้นกระดูกสีขาวแบบอย่างเงี้ยฮกหลงเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ค่อยๆเริ่มเป็นจุดแล้วนะท่านผู้ชมค่ะอ่ะนี่ก็เป็นฮกหลงเป็นกอเลยนะคะท่านผู้ชมสวยมากๆนะคะ แม่ฝ้ายรวมไว้นะ ถ้าใครสนใจอยากแบ่งไปปลูกก็คือต้นละ 80 บาทนะคะสำหรับฮกหลงนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆนะคะ ชมพูนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เอาตรงๆความสวยงามนี่เรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าสีชมพูเขาเนี่ย สดใสมากๆนะคะ แต่ต้นนี้ฝ้ายไม่ทราบจริงๆว่าต้นอะไรนะคะท่านผู้ชม ใครทราบช่วยบอกหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ตอนที่เขายังไม่กัดสีใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขียวๆ แต่พอเขาเริ่มกัดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วกัดเต็ม กัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม กัดเต็มจะเป็นแบบนี้นะคะ กอเนี้ยท่านผู้ชม ใครทราบนะคะว่าคืออะไรนะคะ เนี่ยสวยมากๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ฮกหลงนะคะท่านผู้ชมค่ะใครทราบบอกฝ้ายหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะ หัวน่าจะเยอะมากๆมากๆนะคะ เพราะว่าฝ้ายมาปลูกเป็นกอแล้วอยู่นอกตู้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปชมเกาะเกร็ดกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายพาไปชมเกาะเกร็ดบอนในตู้นะคะ เราดูบอนนอกตู้ไปแล้วนะคะ ก็ไปดูบอนในตู้กันบ้างนะคะท่านผู้ชมใครยังไม่มีฮกหลงนะท่านผู้ชม เอาจริงสวยมากแล้วก็เลี้ยงง่ายทนทานนะคะ ยุบไปแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ แต่อันนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ มีอยู่กระถางนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมมันจะเป็นจุดๆๆๆๆใบเนี้ยเริ่มเป็นจุดๆนะคะ กัดจุดๆอันนี้เต็มใบนะ แต่เขาจะไม่มีเส้นเห็นไหมคะ อันนี้ฮกหลงนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเกาะเกร็ดกันนะคะ เกาะเกร็ดตู้นี้ <laughs> มันจะมีใบช้ำน้ำไปบ้างแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนแรกไฟเอาไปรวมกันหลายต้นนะคะ อยู่ตู้นู้นแล้วทีเนี้ยไม่ค่อยโดนแสงนะคะ ก็เลยย้ายมาตู้นี้นะคะ อันนี้มีทั้งหมด4ต้นนะคะ4แม่ด้วยกันนะท่านผู้ชม แล้วก็แม่ที่ด่างสวยๆสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยอยู่อีกตู้นึงนะ เนี่ยท่านผู้ชมใบนี้เปิดด่างสักทีตอนเด็กนี่ด่างเทพมากนะคะ และหลุดเขียวหมดเลยอยู่ๆกลับมาด่างแล้วนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดนะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมเนี่ย และที่สำคัญนะท่านผู้ชมแสงเนี่ยมีความสำคัญต่อการเลี้ยงบอนจริงๆนะคะ อย่างอันนี้รวยล้นฟ้าไทยนะท่านผู้ชม เห็นไหมคะใบแดงๆเนี่ย อันนี้คือแสงที่แบบพอดีเห็นไหมคะ แต่ตอนแรกเพิ่งย้ายมาตู้นี้นะคะ เห็นไหมคะพอมาอยู่ตู้นี้ ไอ้พออยู่ตู้ที่ผ่านมานะคะ มันโดนต้นไม้คลุมนะคะ โดนบอนต้นที่โตกว่าคลุม แสงซีดเลยท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวย้ายตู้แล้วนะคะ เนี่ยก็ถือว่ายังไม่เข้มนะคะ แสดงว่าตู้เนี้ยแสงยังไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาโดนมะยมนะคะ โดนมะยมนะคะ กิ่งมะยมบังนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ฝ้ายพาไปดูบอน โซนต้นกล้วยนะคะโซนต้นกล้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็นแบบโซนบอนที่แบบอยู่ธรรมชาติเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าตู้ ก็เป็นตู้ที่เดี๋ยวแม่ฝ้ายไปเปิดให้นะคะ เป็นตู้ที่ทำกันเองนะคะแม่ฝ้ายรีบใหญ่เลย นี่นะคะแม่ฝ้ายเนี่ยค่ะผู้ ประดิษฐ์ตู้ให้นะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะชายชนก็มีนะตู้เนี้ย Amazing มากค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะชายชนต้นนี้เดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็หลุดแดงแต่เขาเนี่ยเห็นไหมคะออกลูกมาก็ยังแดงบางใบก็ไม่ค่อยแดงนะคะสวยอยู่ ต้นนู้นอีกเหมือนกันนะคะ ต้นนั้นก็แดงน้อยซื้อมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ นู่นนะคะท่านผู้ชมตู้นี้นะคะเป็นตู้ บอนสี หลายพันเลยนะคะรวมมิตรกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้นางพลิ้วนะคะ นางพลิ้วบอนสีแดงเรื่อมๆเลยนะคะเดี๋ยวกำลังทำจำนวนนะท่านผู้ชมอันนี้พระยาสุรเสนเป็นกอเลยนะคะนี่ พระยาสุรเสนนะคะ อันนี้หงสุวรรณอันนี้หนุมานออกศึกนะคะท่านผู้ชมค่ะมีหลายต้นเลยนะคะเนี่ยค่ะเยอะมากฝั่งนู้นก็มี อันนี้ก็เป็นบอนรวมมิตรนะคะก็เดี๋ยวกำลังทำจำนวนอยู่นะ อุ๊ย ท่านผู้ชมอันนั้นไก่ทองประเสริฐแผงแดงทั้งใบตอนนี้เหมือนจะเริ่มป้าย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะป้ายหรือยัง อุ้ยท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห เริ่มป้ายแล้วค่ะนี่ ท่านผู้ชมออกลูกมาเริ่มป้ายแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ ไก่ทองประเสริฐตอนแรกเขาแผงแดงแบบนี้ทั้งใบนะคะ อุ้ยท่านผู้ชมออกลูกเยอะมากโอ้นี่ค่ะ เห็นไหมคะบางต้นเริ่มป้ายแล้วท่านผู้ชม ออกลูกเยอะมากนะคะบางต้นก็ไปทางขุนศรีโคจคงเลยนะคะ แสดงว่าแผงกลับไปกลับมานะ ท่านผู้ชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝ้ายก็รบกวนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฝ้ายหน่อยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเนี่ยค่ะฝากกดติดตามลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอันนี้คือบอนสี อันนี้น่าจะเป็น ทวีราบนะคะแต่ว่าเขาเหมือนแผงท่านผู้ชมแต่เอาจริงๆสวยมากเลยนะเห็นไหมคะเขาจะกัดขาวแล้วมากัดชมพู ขาวก็มีชมพูก็มานะคะสวยจริงๆนะท่านผู้ชม แต่ทวีราบคือจริงๆมันจะไปทางหน้าน้ำตาลนะคะ หน้าน้ำตาลเนี่ยจริงๆเข้มกว่านี้อีกนะคะ เนาะแล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับการกัดสีนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจบไปกันกับหนุมานเข้าเฝ้าแล้วกันนะคะต้นนี้นะชมพูเลยแล้วก็สีปาดนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ